คนไทบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเก็บเห็ดดำเด้อค่ะเด้อ มาพามากับพร้อมกับสายฝนค่ะ อากาศหนาวๆ ค่ะ อันคนไทบ้าน ชาแนล เก็บเมื่อวานยังบ่ขายนะคะ ก็เลยต้องมาเก็บเพิ่มใส่กันนะคะ ดอกสวยๆ ค่ะ ดอกใหญ่ๆ ค่ะ ป่าเนี่ยค่ะ มาเลยค่ะ ลุยเลยค่ะ เดี๋ยวคนไทบ้าน ชาแนล เก็บข้างๆ ก่อนนะคะเด้อ ดอกสวยๆ ค่ะ มื้อนี้ได้ขาตั้งกล้องมาแล้วค่ะ กะสิสูงในจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเนี่ย เพราะว่าก็ได้ขาตั้งกล้องมาแล้วค่ะ กิ่งไม้หลายๆ ลมพร้อม 6 องศาหนึ่งได้ค่ะ มื้อนี้ฝนตก มันเป็นหน้าหนาวแล้วไหมคะ ถ้าฝนตกนี่ อันมันเก็บเห็ดดี แต่ว่ามันนี่มันเป็นหน้าหนาวค่ะ มันก็เลยสิเย็นในจักหน่อย หน้าร้อนเนาะพอดีค่ะ ฝนตกนี่ค่ะ แต่ว่านี่เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่งเก็บได้ประมาณถังหนึ่งนี่แหละค่ะ มันอยู่ในป่าแบ่แหมค่ะ มันก็เลยบ่สามารถสิถ่ายให้เบิ่งได้แหมค่ะ นี่อันที่อันเก็บอยู่ข้างๆ มันอยู่ในหลุมค่ะ ถ่ายกะมันก็สิเห็นยากแหมค่ะ คนไทบ้าน ชาแนล ก็เลยบ่ได้หันกล้องมา มันอยู่ในป่าแบ่ อันนี้มันเป็นทางรถแหมค่ะ ป่าแบ่มันเลยบ่หลาย มันก็เลยเกิด อันมันสามารถถ่ายวิดีโอได้ไหมคะ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้ไหมคะ ดอกใหญ่ๆ ค่ะ ดอกใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ ค่ะ ไทบ้าน ชาแนล เก็บข้างๆ มา หักไว้ๆ ดอกค่ะ ถ้ากินมัน EP ต้นๆ เนาะ คนไทบ้าน ชาแนล ยังบ่ได้ฮู้แหมค่ะ ว่าต้องเฮ็ดแบบใดแหมค่ะ กะสิถ่ายให้เบิ่งแบบบ่เก็บนำจั่งซี้ค่ะ กะสิลายตาแหน่จั่งซี้แหม กะสิมีคอมเมนต์มาหลายๆ คอมเมนต์นะคะ ว่าลายตา ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ค่ะ อันป่า มันเป็นป่าอันเฟิร์นพร้อมไหมคะ ขาก็สิยาวๆ สิไหมคะ บ่ ขายาวๆ ใหญ่ๆ ส่ำนิ้วชี้นิ้วโป้งคนไทบ้าน ชาแนล ล่ะค่ะ คักนี่ เนี่ย แบกเฟิร์นลงไปก็ตัด โอ้ย มันหักลวงหนาเลย ขาที่กวงๆ บางทีก็เสียดายจังซี้ค่ะ เห็นบ่ อันทากกิน เขาสิกิน เขาสิมักกินแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ มันคือทากกิน ดอกมันดีๆ อยู่เด้ค่ะ แล้วเขาก็สิหัก บางทีก็บ่ได้ว่าสิเอาเด้ค่ะ มันเขาติดกัน ทากกิน อันเอาถิ่มเต็มอยู่ เห็นบ่ เอาถิ่มเต็มอยู่ค่ะ ทากกินเขา เนาะค่ะเนาะ ปึ๊บ นี่ขาตั้งกล้องก็สิง่าย แต่ว่าหม่องตั้งก็ต้องระวังละค่ะ เดี๋ยวเขาล้ม อุ๊ย อันซื้อแบบใหม่นะคะ ขาตั้งกล้อง มันสามารถงอขาได้ไหมคะ มันก็ง่าย ก็สิล้มยากแหน่จักหน่อย อันเก่าน่ะ มันงอขาบ่ได้ มันค้างได้อย่างเดียว บางทีมันหายนะคะ นะคะ นะคะ นี่ไงทั้งนั้นเลย มีทั้งหุ่นกับหลายคือกันค่ะ เดี๋ยวแฟนเลิกงานประมาณบ่าย 2 กว่าๆ ก็สิให้ขับรถมาหับเลยล่ะค่ะ เพราะว่าอากาศมันเย็นนั่น อยู่โดนหลายมันก็บ่ดีสำหรับเฮานะคะ มื้ออื่นอากาศดีๆ จั่งว่ากันไหมคะ นี่ค่ะ บอกมันหักลัดแล้ว โอ้ยเนาะ หักก็ได้ ดอกมันใหญ่เห็นบ่ค่ะ อยู่ในถังคนไทบ้านชาแนลมีแต่ดอกใหญ่เด้อค่ะ สิละค่ะ มันใหญ่เต็มถังไว้เนาะค่ะ เห็นบ่ ดอกใหญ่โคโลคิเลอยู่ ยื้อไปไกลหลายอะ ดอกใหญ่ก็จริง แต่ว่าขาลูกหักเนาะ อันขี้เหงื่อมันนั่นฝนตกไหมค่ะ มันจะบ่ค่อยออกปานใด สิบ่มีการทำความสะอาดรอบสองไหม ก็เลยเก็บตานี่จักหน่อย ว่ามันสะอาดแล้วมันก็สิไปแบบได้ขายเลยสิไหมคะ บ่ต้องเสียเวลาไปร่อนไปหยังสิไหมคะ ตัวใหญ่ค่ะ เนี่ย ใหญ่บ่ใหญ่เห็นบ่ คูลูอยู่ สี่ดอกจุ่มกันอยู่ เห็นบ่คะ สี่ดอก เก็บดอกทางนี้ก่อน หงายท้องปลาลันปิลินอยู่ค่ะ ทากกินมันหัก อ่ะค่ะ มาเลยค่ะ เห็นบ่คะ หลายค่ะ โอ้ย เห็นบ่คะ จึบ โอ้ย จะเป็นดีหลาย ขาตั้งกล้องขานี่ เนาะ เนี่ย ฝนตกหลายค่ะ เห็นปะ ฝนตกหลาย ซ้ำ เอาบ่ได้ค่ะ จังเสียคือกันค่ะ น้อยๆ นี่ค่ะ ซ้ำ เอาบ่ได้ เขาก็เลือกเบิ่งจักหน่อย จังเสียค่ะ ดอกงามๆ นี่ปะก้มติ คือหักลัดจังซี่ เนี่ย ดึงบ่ได้ขา แต่ว่าก็เอาได้ ขาเขาเริ่มเน่าแล้วค่ะ ขาเขาเริ่มเน่า ตัดออก ช่วงล่างเขาเริ่ม ก็บ่เชิงว่าเน่าแหม นิ่มแหมค่ะ เริ่มนิ่ม โอ้ย อากาศเย็นค่ะ อากาศเย็น อึ๊บ เดี๋ยวพาไปอีกทางหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ลายตานี่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ ลายตานิดๆ อากาศเย็นๆ เห็นปะคะ หลายอยู่ค่ะ ค่ะ EP นี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามช่องคนไทบ้าน ชาแนลเนี่ยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคนไทบ้าน ชาแนลค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ ไปเก็บเห็ดค่ะ หนาว